วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ ฝนเริ่มตกมา2 วัน เราก็เลยเข้าป่าอีกรอบ นี่ป่าเห็ดสวีเดนสวยนะคะ เดินสบายสบาย อันนี้คือเห็ดกะลียวานนะคะ เห็ดกะลียวานกำลังออกดอกสวย นี่ เห็ดตับเต่า นี่เอาไปแกงจืดอร่อยนะคะ ก็เห็ด Kantareller เต็มไป2 ถังแล้วนะคะ นี่ถังที่3กำลังเก็บ ดูให้ดูป่านะคะ ป่าสวยมาก มีคนไทยเดินอยู่ ป้าสาวป้าสาว เก็บต่อ ก็เดี๋ยวก็ตัดขา สวยมาก เห็ดสวย เต็มไป1 ถัง นี่ เห็ดเยอะมาก เยอะมาก หลังจากฝนตก เก็บเก็บเก็บแล้วก็ตัดตัดตัด เต็มไป2 ถังแล้ว อันนี้ถังที่3ดูตรงนี้นะ ให้ดูตรงนี้นี่มาดูมา นี่ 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 เต็ม เห็ดสวย สวยทุกดอกสวยทุกดอกตัดขาตัดขา นี่ค่ะ สวยทุกดอก ดอกหนาๆขาอวบๆสวยๆนะคะ นี่ ค่ะ เห็ดของเรา จะเต็มถังแล้วนะคะ เพื่อนๆดูเห็ดตรงนี้นะ มันเลิศมากเลย แบบมันเยอะมาก นี่ไง ดอกใหญ่แต่มันแก่แล้วนะ เพราะวันก่อนเราเดิน แล้วก็เราก็ไม่ได้ผ่าน นี่ แล้วก็ดอกนี้ เดี๋ยวให้ดูดอกนี้นะ ดอกนี้ แบบ ใหญ่มากเลย นี่ ดู อุ๊บ นี่ ดู ดอกใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก นี่ มีแต่เห็ดดอกสวยๆทั้งนั้น อันนี้ให้ดู อันนี้ก็สวย นี่ก็สวย อันนี้ก็สวย เยอะมาก ขาใหญ่ๆทั้งนั้น จะเต็มถังแล้วแป๊บเดียว นี่คือป่านะคะ โอเค เก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดก่อน รีบทำเวลา ทำเวลา เก็บมันเลยแบบนี้ ดู นี่ ดอกหนาๆทั้งนั้น แต่มันแก่ไปหน่อย เพราะว่าวันก่อนเราเดินข้าม นี่ ถ้าเห็ดอยู่ในป่าที่มีเฟิร์นเนี่ย เห็ดมันจะสวย ดอกมันจะสวย นี่ เดี๋ยวตัดขาก่อน เราต้องตัดขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อ มันยังมีอีก นี่ไง เพื่อนๆดูตรงนี้นะ นี่ เต็มเลย นี่ ดอกใหญ่ ใหญ่มาก แบบใหญ่มาก นี่ ดอกใหญ่แล้วก็สวย นี่สวยมาก อุ้ยหัก สวยจริงๆ ก็มีอีกนะ เดี๋ยวให้ดู สวยมาก ดอกใหญ่แล้วก็หนา นี่นะคะ นี่ดอกนี้นะคะ ดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย นี่ ดู เห็ดสวย เราก็ยังเก็บนะคะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ด Kantareller ตรงนู้นก็มีนะคะ พาไปดู นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะมากนะคะ เราเจอเห็ดกลุ่มใหญ่ๆนะคะ สวยด้วย ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ ต้นอวบใหญ่ นี่ค่ะ สวย เยอะ คือต่อจากเมื่อวานเต็มถังเอาไม่หมด วันนี้เลยกลับมาใหม่ นี่คือนะคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน นี่ นี่ นี่ค่ะ เยอะมาก แล้วก็ เดินต่อเดินต่อ ทางเดินเลยทางเดินเลยนะคะ ทางเดินไปค่ะนี่ค่ะ ดู นี่ ทางเดินเลยค่ะ ทางเดินเลยค่ะพลิ้ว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 ไปเลยค่ะ พลิ้ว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 ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พลิ้ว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 ไปเลย นู่นนู่น ไปลิ้ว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  เก็บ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  ล้นไม่มีที่ใส่แล้ว ล้นไม่มีที่ใส่เลย ต้องถอดเสื้อแล้วมั้ง งาน ออกจากป่าเมื่อกี้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ได้2 ถัง ได้มา2 ถัง นี่ค่ะ2 ถังแล้วก็ถอดเสื้อแล้วนะคะอันนี้คือถอดเสื้อแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเอาไปไม่ได้นะคะเราต้องหามแล้วนะคะ นี่คือเราต้องหามนะคะหมันหมันหมัน อะไรเนี่ยไก่ป่าเหรอ นี่คือขนไก่ป่า นี่หมันมากเลยค่ะ โอเคต้องหามออกไปแล้วนะคะ ผลงานวันนี้นะคะ เดิน หลายหมื่นก้าวอยู่นะคะ โอ้โหโอ้โห